โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดดอนหลวงนะครับงานผ้าฝ้ายจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็สินค้าเยอะมากครับทุกคนแล้วก็ถูกด้วยนะตัวเจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยฮะครับแล้วก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับแล้วก็ พามาดูว่าสินค้าจะน่าซื้อขนาดไหนนะครับในกางเกงตัวละแปดสิบเพื่อนๆดูดิ คือมันถูกจริงๆนะฮะ เดี๋ยวพาดูข้างในนะครับ ชุดละร้อยนะฮะทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยเพื่อนๆ หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นโซน ร้านขายผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยครับทุกคน แบบนี้เลยนะ ยาวไปข้างในเลยครับ ยาวไปในนู่นเลย มันถูกจริงๆเพื่อนดูชุดนี้ครับหนึ่งร้อยชุดเดียว ผ้าก็คือโอเคนะผมเคยซื้อไปลองใส่แล้วก็คือโอเคมากนะครับเขาดีไซน์ออกมาก็คือแบบ มันสมัยใหม่อะครับก็คือทันสมัยเนาะมีอีกเยอะครับมีอีกหลายร้านเดี๋ยวพาไปดู แม่อันนี้เวลาเราซักมันจะหดอยู่กับครับ หดแถมหน่อย
ก็บ่หดนักนะมัน
นิดหน่อยเนาะ
เป็นผ้าเมืองเนาะ
เป็นผ้าเมืองเนาะโอเคครับ
แต่มันจะห่างๆเออ
แปดสิบใช่ไหม ได้อีกหนึ่งตัวครับทุกคนใส่เลยแล้วกันนะครับเสื้อตัวนี้
สี่ตัวได้ไหม
สวยมากสวยมากมินิมอลครับมินิมอล
แม่ดูแม่
ใส่ไปเลยครับ
แล้วรอแล้วแหละน่ะใส่แล้วรอเนี่ยน่ะ
นะครับ รอเลยเนาะ
น่ะไหววะเนาะ
ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย
มันมีในลำผืนมันหมอหรอวะ เออมีตัวเดียวได้ใส่แล้วรอ
เหลือตัวเดียวเนาะ
มีตัวเดียวแล้วครับ
เจ้ามีตัว
อ๋อแม่ bye bye หน่อย
บายบาย
โอเคครับผมครับ
เดินทางมาแถว
งาน งานงานที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะย้ายไปไหนต่อก็
หนองเงือกแม่ไปนะ
หนองเงือก อ๋อมันก็คือ
คนมันจะเยอะอีก
งานนี้ใหญ่กว่าใช่ไหมอ๋อโอเค
งานนี้ใหญ่ใหญ่กว่า
แต่ถ้าใครจะไปเลือกก็ไปหนองเงือกได้เนาะ
แม่ไปไปขายเนอะแม่จะไปขาย
<laughs> โอเคครับมีหนองเงือกอีกที่นะผมก็ไม่เคยไปนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะแต่ว่าหลักๆก็จะมาที่นี่ครับ ลองศึกษาดูนะสำหรับใครที่จะตามไปซื้อนะครับหนองเงือก ผ้า ผ้าฝ้ายลำพูนน่าจะขึ้นครับเดี๋ยวเที่ยวสงกรานต์ชุดละร้อยนะเนี่ยโนชิ ร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับเวทีเลยครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าส่วนกลางเนาะที่เป็นเวทีใหญ่ครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงที่เป็นเทศกาลนะครับ ที่นี่เขาก็มีหน้าร้าน ขายอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้มาช่วงนี้ก็คือช่วงอื่นเราก็มาได้นะครับแต่ว่า มันก็จะคนละ feel กับที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือจะไม่ไม่มีคนพลุกพล่านอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าหน้าร้านเปิดแล้วก็มามาเลือกดูชุดได้ ราคาก็ ผมว่าก็ไม่ค่อยต่างจากที่มาวันนี้เท่าไหร่นะครับตัวละร้อยอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าผมมาล่าสุดเนี่ยก็ประมาณ เดือนที่แล้วเองเนาะก็คืองานยังไม่ไม่ได้มีแบบนี้ครับ เนี่ยเพื่อนๆดูครับก็คือตัวละห้าสิบกางเกงเสื้อ บางร้านนะครับเขาก็บอกว่า ไม่ซ้ำใครแน่นอนอย่างเงี้ยฮะก็คือร้านเขาออกแบบเองแล้วก็ทำเองก็คืออาจจะเป็นแบบ มีแค่เซตเดียวบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะโซนข้างหน้าครับนี่มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะถ้ามาที่นี่ครับสามแยกข้างหน้าครับมีเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกนะครับคือร้านค่อนข้างเยอะ ร้านหนูนาผ้าฝ้ายปกติถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี้ก็เปิดเนาะอ๋อโอเคครับ กลับมาถึงแยกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูว่ามีอะไรบ้างจะยาวถนนสายอีกสายหนึ่งจะยาวแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ดูอาหารไหมเข้าไปดูอาหารอ่ะ ใช่ของกินก็เยอะ งานนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่เท่าใดแล้วครับผม
เริ่มวันที่สี่ครับปีนี้วันที่สี่ปีหน้าเริ่มวันที่สามครับ
วันที่สี่ อ๋อปีหน้าวันที่สามเนาะ
ศุกร์แรกของเดือนเมษาทุกปีครับผม
อ๋อศุกร์แรกของเมษาสิ้นสุดปีนี้สิ้นสุดวันที่แปดเนาะ
ครับ ทุกปี ครับผมพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
เหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน อ๋อ แสดงว่าปีหน้าก็เริ่มวันที่สามถึงวันที่เจ็ด
ครับ ครับ
อ๋อโอเคโอเค ประมาณสองทุ่มครึ่งครับเวลาตอนนี้ ที่เห็นป้ายหนึ่งร้อยนี่คือสามตัวนะครับเพื่อนไม่ใช่ลองโชว์หน่อยดิเป็นอ่าอย่างเงี้ยฮะ อ่ะ ตีไปเลยอันนี้ตัวละตัวละเท่าไหร่สาม
สามตัวร้อย
สามตัวร้อยก็ตัวละ สามหกเก้าสามสิบกว่าบาทเองเพื่อนๆนี่
ก็สามตัวร้อย
ใช่โอ้ยตัวนี้สวย มีข้าวจี่ด้วยนะครับนี่
เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์มานี่เอาตังค์มานี่
แต่ละวัน
แต่ละวันเหรอ
ครับ เก้าโมงถึงห้าทุ่มอย่างนี้ดีกว่าคือร้านค้าก็จะพร้อมนะครับในแต่ละแต่ละวันขอบคุณครับ ปีหน้าครับตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับผมบอกมาที่นี่คือสุดจริงๆครับสินค้าถูกสินค้าดีมีคุณภาพจังหวัดลำพูนครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้เนาะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับวันนี้ก็ได้ของมาเต็มไม้เต็มมือเลยทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ของกินนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปที่ไหนตามกันครับ